เคลียร์กันจอมพลัง ถึงเวลาสางแค้นทรชนอรัญประเทศ
ไอ้แก๊งใหญ่เนี่ยมันถูกทลายไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานเนี่ยมาขอกราบผมเป็นเด็กนรกพวกนี้ที่ถูกรวบ พ่อแม่มันจะโดนด้วย
จวกผู้ใหญ่ในสระแก้วไม่เห็นหัวประชาชน
ท่านกระตือรือร้นบ้างไหมครับก็ไม่เป็นไรท่านอาจจะไม่ว่างหรือท่านอาจจะไม่อยากจะสังคณากับกันจอมพลังก็ได้
ขุมกำเนิดแก๊งทะลุถุงฮึกเหิมป่วนเมือง
อวสานวัยรุ่นทะลุถุงของสระแก้วเนี่ยอย่าให้กูเห็นชื่อแก๊งมึงอีกกลุ่มไหนกล้าอีกออกมา
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีห้ามพลาด
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย